วู้ฮู้ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับมานะคะ ดิฉันออกมาจากเสาค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการโต๊ะจีนค่ะ รายการของเราจะพาน้องๆนะคะ นักแสดงจากซีรีส์ You Never Eat Alone นะคะ มาพูดคุยมานั่งกินข้าวมาเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนกัน เทปนี้เทปที่ 7 เนี่ย มันต้องพิเศษ นอกจากกับข้าวนอกจากอาหารแล้ว เครื่องดื่มนี้เนี่ย ทั้ง 6 คนจะดื่มแบบไหน จะรับประทานแบบไหน กับน้องๆทั้ง 6 คนจ้า
ก็แบบว่ามีเธอต้องมีฉันโลกสร้างเรามาคู่กัน ให้เดินสวนกันวนเวียนมาเพื่อพบเธอดึงดูดกันเสมอ เป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครๆ
อาเจกสวัสดีครับอาเจกเจกเลยครับ
อาเจครับเจสวัสดีครับ
อยากโขกหัวตายตรงนี้ มา จ่อนั่งก่อนอ่ะเฮียนั่ง วันนี้เรามากันในธีมเครื่องดื่มสุดพิเศษ เวลาเราดื่ม เรามักจะดื่มจากภาชนะอะไรคะแก้ว
แก้ว
ชาม ชามก็ดื่มได้นะ หม้อ
โอ่ง
ไห หายอาหายได้
แจกันแจกันแจกัน
ไปเป็นเล่นนู่นไปลูกไปเลยไต่ หม้อ
แจกัน
โอ่ง
เรามาเล่นเกมดีกว่า เห็นแก้วที่อยู่ตรงนี้ไหมคะ
เห็นครับปาปิงปองให้มันล้มได้จำนวนมากที่สุด
เอ้ย ไม่รู้ เดี๋ยวดูกันก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงออเดิร์ฟค่ะ มาดูการจะเล่นเกมอะไร แก้วเนี่ยมันถูกเรียงไว้ให้สูงที่สุด กว่าเจ้จะทำได้ใช้เวลานานมาก วันนี้พี่อยากจะแบ่งทั้งสองคนให้มาแข่งกันว่าใครสามารถที่จะเรียงแก้วให้สูงที่สุด โดยเรามีเวลาให้แค่ 30 วินาทีเท่านั้น
ยังไงนะพี่สองคนคนละสองฝั่ง
ไม่ใช่
คนละฝั่ง
สองฝั่ง
สองฝั่ง
หกคนสองฝั่ง
โดยวันนี้ดิฉันจะให้คุณทั้งสองคนเป็นหัวหน้าทีม เดี๋ยวเราให้สองคนเป่ายิงฉุบแล้วเลือกลูกทีม ใครชนะก็ได้เลือกก่อนยังยิงยาวปากกระเป้ายิงฉุบ เฮ้ย
ผมเลือกเสือ
เฮ้ย
ผมเลือก
น้องรักกันเนาะ
เลโอ
มาร์คภูมิ
อ้าวไต เอาจริงนะ ไม่ต้องเป่า ทีมคุณชื่ออะไร
ต้องมีชื่อทีมด้วยเหรอ
สามหัวใจแห่งขุนเขา
แล้วเราก็จะตอบเป็นแบบเขาใช่ไหมจริงๆเราอยากต่อให้มันสูงเท่าภูเขาแต่จำนวนครับมันน้อยอ่ะ
สามหัวใจแห่งขุนเขา และเราสามคน
สามเกี้ยวก็เฟี้ยวได้
สามเกี๊ยว
พวกเราเป็นแก๊งหน้าเกี๊ยวครับผมหน้าพวกเราเหมือนเกี๊ยว
หน้าเกี๊ยวแบบว่าน่ารัก มาดูกันสิคะว่า2ทีมนี้จะมีกลยุทธ์อย่างไร
อ่ะผม
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
มา และนี่คืออุปกรณ์ที่น้องๆจะใช้ในการต่อครั้งนี้แก้วของเราหยิบทีละใบมีเวลาให้1นาที ต้องทำให้ได้สูงที่สุดพี่ไม่วัดฐานนะว่าใครได้ฐานใหญ่สุดเอาสูงสุดอย่าลืมเรามีสิทธิ์นะคะที่จะเป่าฝ่ายตรงข้ามได้3 2 1ลูกค่ะไปค่ะ มา
ตรงไหนตรงไหน
เอายังไงเราเอายังไงแต่มันจะเป่าเราล้มไงเราต้องไปฝั่งนี้
เฮ้ย อย่าลืมเป่าอย่าลืมเป่าไม่เอาฐานเอาสูง
ก็มันสะดุด
เฮ้ยมันเป่าอ่ะมันเป่าอ่ะ เอาฐานเหลืออีก30วิ คุณพระ หนูเฮ้ยฝั่งนู้นเขาฐานแข็งแรงนะฝั่งนี้เขาฐานแข็งแรง
สุดยอดสุดยอดพีคสุดยอด ไม่ได้แล้วโอ้ทำอะไรเนี่ยโอ้
เราไม่ขยับโต๊ะค่ะนักเรียนคะนักเรียนเราไม่ขยับโต๊ะค่ะนักเรียนอย่าตีกัน
เดี๋ยวพี่กันลมให้เดี๋ยวพี่กันลมให้
หนู 10 วิสุดท้าย
เดี๋ยวพี่กันลมให้
อย่าตีกัน ช่วยด้วยค่ะ4 3 2 1หมดเวลาหยุดออกหยุดทุกคนค่ะ
โอ้ยไม่เล่นแล้ว
ออกหยุดค่ะ เราขอนะคะดูจากสายตาฝั่งนี้เอียงมันทำให้ความสูงบดบังไปอันนี้เราจะไม่เอาถูกไหมคะ อันนี้เอาไหมไม่เอาเพราะว่ามันเอียงแต่มันก็เอียงในมุมสูงได้นะ
ตรงนี้มันขึ้นมานะ
ตั้งตรงอาจจะเอียงแล้วมันทำให้แบบองศาในมุมอ่ะมันทำให้สูงกว่าหรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่าเราก็คิดว่าอันนี้นะเพราะอันนี้มันตั้งตรงกว่าหรือเปล่า
ใช่อันนั้นผมว่าทีมนู้นสูงกว่า
เรานับที่ยอดเนาะนับยอดสูงสุด
สมมติว่าถ้าอันนี้ต่ำกว่าคือมาร์คภูมิทำแพ้
นี่ช่วยกันเต็มที่เลยนะ
โอ้ช่วย
เนี่ยที่ล้มมันไม่ใช่เพราะพีคเพราะใครเลยเพราะนั่นแหละ
ขอสายวัดค่ะมาดูกันว่าเอวดิฉันคือเท่าไหร่ ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋ออันนี้เราจะนับจุดที่สูงที่สุดทีมแรก อยู่ที่ เท่าไหร่คะ
ใช่เราต้องขนานกับโตครับ
ตึง ขนาดแล้ว
11.5 ครับ
10เท่าไหร่คะ
11.3
11.3ฝั่งนี้จุดยอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จุดจุดยอดนะคะ
11.5 ชัดๆ
อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณผู้ชม11 จุด
เฮ้ย
แพ้ไป 11.2 3หัวใจแห่งขุนเขาเป็นผู้แพ้ค่ะ
สามเกี้ยวก็เฟี้ยวได้
เนี่ยเราอะเกือบแล้ว
ผมป้องกันลมให้
หนู10 วิสุดท้าย
ผมป้องกันลมให้ป้องกันลมให้
เอาล่ะในช่วงนี้ช่วงออเดิร์ฟได้จบไปแล้วเดี๋ยวอาหารจานหลักวันนี้ไม่รู้จะได้กินอะไรแต่ว่าเจ๊เตรียมไว้ให้แล้วไปกินอาหารกัน พี่แพ้อันนี้แพ้ และนี่นะคะคือเครื่องดื่มสุดพิเศษของเจ๊เองจ้า เชียร์กันก่อน หรือว่าจะใช้คำอะไรคำไป
สาลู
ของประเทศอะไรนะ
สเปน
เฮ้ย
ใช่สเปน สเปนสเปน
อย่างที่บอกไปว่าในทุกๆวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการดื่มเข้ามา รวมถึงประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นเมืองร้อน เห็นป่าว่าเครื่องดื่มของแต่ละแก้วเนี่ยก็มักจะมีน้ำแข็ง วันนี้เลยอยากจะมาถามว่าแต่ละคนเนี่ยชอบดื่มเครื่องดื่มอะไรบ้าง
แต่จะชอบเป็นช็อกโกแลตปั่นครับ
ใส่ช็อกโกแลตต้องเป็นแบบหวานน้อยหวานมากแบบว่า dark ไปเลยไหม
หวานน้อย
หวานน้อยด้วยเลโอล่ะครับ
เป็นกาแฟครับ
กาแฟแบบว่าใส่นมหรือกาแฟที่แบบว่าเป็น drip เอาอะไรอย่างเงี้ย
กาแฟใส่นมครับ ใช่ครับ เป็นลาเต้เป็นอะไรพวกนี้กินง่าย
คุณล่ะคุณ
ผมนะฮะที่จริงเอาจริงเป็นคนชอบกินน้ำเปล่า
Healthy
จริงๆแต่ว่าถ้าให้เลือกเมนูที่แบบเป็นเครื่องดื่ม
ครับ
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้อะไร
อุ้ย
โอ้ยน่ารักนะเร็วมาก
พี่สไปซ์ชอบกิน
ของพี่เหรอลูกพี่ชอบกินสุรา ก็สุราก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มเป็นวัฒนธรรมในการดื่มนะก็ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า hang out กับเพื่อนตามโอกาสอะไรอย่างงี้ แต่พี่ก็กินแค่2วันอะไรเงี้ยวันฝนตกกับวันฝนไม่ตกอะไรเงี้ย นะอ่ะแล้วเรา
ของผมกาแฟครับกาแฟ
เป็นสายกาแฟเหมือนกัน
มอคค่า
มอคคับมีป่ะ
มอคคับอ่ะ
มอคคับก็จะเป็นแบบสำหรับผู้ชายมอคค่าสำหรับผู้หญิง
ช็อตไปหนึ่ง
แล้วเราล่ะมาภูมิ
ผมก็ชอบดื่มกาแฟ
เฮ้ยกาแฟหรือว่ากาแฟ
กาแฟ
ชอบดื่มกาแฟประเทศไหน
ออริกาโน
ออริกาโน
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
ต้องอย่างนี้
แล้วเสือล่ะเสือ
จริงปะเนี่ย
ครับ ผมชอบลาเต้ครับ
ทำไมอ่ะเป็นสายแบบว่าชอบกินนมบวกกับกาแฟอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอพี่ลาเต้ครับมีแค่ลาเต้มีแค่ลาเต้
แต่ละคนก็จะมีเครื่องดื่มประจำใจ เครื่องดื่มแต่ละสูตรของเรากันอยากถามเวลาเราชงดื่มเองหรือว่าแบบเวลามีคนให้แบบชงเครื่องดื่มให้เรากินอย่างเงี้ยเรามักจะใส่อะไรลงไปหรือมีเทคนิคอะไรทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยมันอร่อยกว่าของคนอื่น
ผงชูรส
ยานอนหลับ
เฮ้ย ยานอนหลับก็คือไม่ได้ลูก
ในละครเนี่ยในละครเยอะ
ไม่ได้ลูกในชีวิตจริงห้ามทำนะคะ
ก็คือเมื่อกี้พูดกันผงชูรสยานหลับนี่คือดับเลยนะ อันนี้แรงกว่า
แต่ว่างงคุณใส่ผงชูรส
ไม่ผมพูดเล่น
เอาไปเล่นผมเคยพลาดนะ
เฮ้ยเออจริงเพราะมันจะมีความคล้ายๆน้ำตาล
แม่ชงกาแฟให้แล้วผมก็แบบหาน้ำตาลไม่เจอ
เร็วมาก
หาน้ำตาลไม่เจอคือน้ำตาลปกติมันอยู่ที่ชั้นกาแฟใช่ไหมพอเราไม่เจอปุ๊บเหมือนมันหมดก็เลยเดินไปที่แบบที่
ชั้นเครื่องปรุงมันก็ต้องมีน้ำตาลอยู่แหละตรงชั้นเครื่องปรุง
โอ้ยแม่แบบดื่ม แบบอะไรเนี่ย
แล้วได้ชิมบ้างรสชาติเป็นไง
ชิมกลมกล่อม
แฮชแท็กกลับมานะคะความลับของแม่ค้าเสือล่ะต้องใส่อะไรลงไปดี
ใส่นมครับ
กินลาเต้ต้องใส่นมแต่เนี้ยวันนี้เราเลือกกินอะไร
ไม่ได้เลือกครับมันเหลือมา
เฮ้ยเป็นสูตรพิเศษของพี่ ทำไมอ่ะสูตรของพี่มันไม่เดียวไหม อ๋อโอเคขอโทษ
ไม่ใช่ถ้าเรา เอาชาเอานมมาใส่ชามะนาวมันก็แปลกดิมันก็กินไม่ได้
ชานมมะนาว
ชานมมะนาว
ไม่เคยกินนะไม่เคยกิน
เมนูไม่มีการรังสรรค์เมนูไม่มีการปิดกั้นด้วยอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยฉันน่ะเคยกินเมนูหนึ่งนมชมพูอ่ะแต่ว่าคือมีคนเอาโซดาไปใส่เว้ยเอ้ยมันมีความแบบนมชมพูแล้วก็ใส่โซดามันจะมีความเปรี้ยวซ่า
อร่อยปะ
อร่อยปะ
โอ้ย
มันก็ไม่แย่
อร่อย
อ่ะของคุณ
โอ้โหคือเราเป็นคนไม่กินกาแฟเลย
เอาหรอ
แต่ว่ามันมีเครื่องทำกาแฟใช่ไหมครับแล้วเราสามารถทำฟองนมได้ แล้วเอาฟองนมไปใส่ในกาแฟอันนี้ชอบเพราะเวลากินมันจะมีแบบเป็นหนวดติด
แล้วยัง
เฮ้ยแล้วยังไง ยังไงต่อดิเวลามันมีฟองนม
มีฟองนมเราก็ต้องเอาทิชชู่มาเช็ดปาก
ใช่
ตีนอะเลโอตายเลโอก่อนละกัน
ใส่ใจนี่แหละ
ก็คือความตั้งใจที่เราให้ลงไป เนาะ
พิถีพิถัน
ธรรมดาที่ไหน
ต้องมามองเขาอ่ะ ตีนอะไรไต่อะไต่
แต่จะเป็น Java chip ครับชอบมาก Java chip
มอคค่าโอริโอปั่น
แล้วก็ใส่มอคค่าชิป
แต่ไม่กินกาแฟไงแต่แบบแต่อร่อยมากอร่อยมาก Java chip คืออร่อยที่สุด
แต่วันนี้ที่พี่มาถามสูตรลับของแต่ละคนเนี่ยคนที่ชนะวันนี้จะปรุงเครื่องดื่มสุดพิเศษให้กับฝ่ายที่แพ้ค่ะ
สาวเกี๊ยวก็เกี๊ยวได้
มันก็แค่ชิมอ่ะเนาะแต่พูดเลยว่าเรามันพิสดารอยู่แล้วงั้นขอวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ สีหน้าสามคนดูไม่ได้เลยนะคะพอเห็นบทลงโทษของเรา
เราไม่ยากว่าอะไร
ก็น่ากินดี
ใช่แต่อันเนี้ยมันจะมีอะไรพี่เรนไหม
สามคนเราจะเป็นบาริสต้าคอยปรุงเครื่องดื่มให้กับทั้ง3คนที่แพ้
ได้เลยครับ
เราเป็นคนแพ้เราเป็นคนแพ้สามคนจับกันก่อนเลยใบไหนก็ได้หนึ่งใบ
เปิดทีละคน
ขอทีละคนนะยืนพื้น
2 3
มาค่ะ ชาไตลินชาไทยให้พี่ๆหน่อย
ไม่อาจจะเป็นชาไทย3ก็ได้
ต่อมาเรามีเครื่องดื่มยืนพื้นแล้วเอาใครก่อนดีเลโอมาดูกันว่าเครื่องดื่มต่อมาจะเป็นอะไรเชิญค่ะ
มาแล้ว
ชาเย็น
นมเย็นเยี่ย
ไป
เอาอัตราส่วนเท่าไหร่ดีลูก มันสวยนะคะ
เหมือนนี่เลยเต้าหู้ยี้
คุณน่ะเป็นเครื่องประหารดิฉันไม่รู้แล้วว่าจะเป็นอะไร
ดู
3 2 1ช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะมีช็อกโกแลตเย็นไม่เห็นมีน้ำแข็ง
อย่างน้อยก็เป็นนมหมด
อร่อย
สีมาเลยไหม
มา
โอ้โหเข้มมาเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพวกเรา3คนชามะนาวใส่ลงไปด้วยเลย
โอเคเลยนะกลิ่นได้กลิ่นเป็นไงคุณ
เมื่อกี้ทีมงานให้น้ำแข็งมาด้วย
อ่ะ
ไม่มันเป็นสีม่วงแล้วอ่ะ
มันเป็นยาระบายอ่อนๆลูก
ยาระบาย
ใช้น้ำแข็งมาช่วยพี่ว่ามันน่าจะกลมกล่อมนะมา3คนคำไปกันหน่อยนึงแล้วกินพร้อมกันมองกล้องกินไปพร้อมกันคำไปค่ะเด็กๆเวลาเราดื่มเครื่องดื่ม
พี่ซีหลอด
มันต้องใช้หลอด
เราจะใจพี่ผู้ชายเราใช้หลอด
เรามองไปในกล้องดูดพร้อมกันและนี่คือเมนูเครื่องดื่มสุดพิเศษจากเกี๊ยว3ของเรานะคะ3 2 1ไปค่ะเฮ้ยดู
โกงไม่ได้อยู่ใกล้สุดลืมไป
ดูดเลยดูดเลยพ่อ
เฮ้ยเหมือนอร่อยเหมือนอร่อย
นี่มันก็โอเคอยู่นะ
คนนึงดูต่อ
reaction งงๆอยู่มันยังไง
เป็นไงเป็นไง
อร่อยไหม
ได้อยู่นะ
ผมจะไล่ให้ฟังเลย
อ่ะ
ไล่มา
ดูดครั้งแรกช็อกโกแลต
มาก่อน
สักพักแล้วกลิ่นสละเริ่มมา
มันมีความแบบสละมา
แล้วตบเราขมๆด้วยชาเย็น
รวมๆแล้วอร่อย
เย่เย่เย่
อันนี้อร่อยใช่ไหม
ไม่บอกว่าแย่เฮ้ยฟังหน่อยเฮ้ย
มาไง
ไม่ได้แบบประสาทรับรสไม่ถึงขั้นเสือขนาดนั้นรู้สึกว่ามันคือช็อกโกแลตที่มีกลิ่นหอมของนมเย็น
เฮ้ยมันก็จะมีนะแบบว่ากินช็อกโกแลตที่มันแบบใส่สตรอเบอรี่ลงไปใส่สลัดลงไปก็จะมีกลิ่นแบบ fruit salad ลงไป ส่วนพ่อล่ะพ่อดูขี้โกงสุด
พ่อกินน้อยพ่อกินน้อย
ผมว่าเมนูนี้น่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าช็อกโกแลตแท่งอ่ะน่าจะอร่อยกว่า ใช่มันไม่ควรเป็นของเหลว
มันเหมือนมันให้ความ
มันทำเป็นของเป็นแท่งได้ช็อกโกแลตแบบชาเย็น
เป็นช็อกโกแลต
นมเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้แล้วมันอารมณ์เหมือนกับเรากินไอติมละลายอ่ะที่แบบ
รวมกัน
มีไอติมช็อกโกแลตเยอะกว่า อารมณ์ประมาณนั้นปะ
ใจเย็นก่อน
ไหนๆก็ไหนๆ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องลองชิมบาริสต้าเวลาเราเป็นแบบว่าคนชงให้เนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกค้าเราก็ต้องดูแลผู้บริโภคปะลูกถูกไหมฮะ
ไหนๆคนเดียวหรือเปล่า
น้ำแค่นี้ผมไม่กลัวหรอกครับ
เนี่ยเสือไม่กลัวกินเลย
โชว์กล้องเขาหน่อย
อุ๊ยอุ๊ยน้องพ่น
มาเหรอ
มาอยู่วะ
ระบายอ่อนๆ
อร่อยเลย
แม่งมาเลย
และนี่แหละค่ะคือเครื่องดื่มสูตรพิเศษค่ะ เลอะเทอะเปอะเปื้อนชื่นใจกันมากจริงๆขอบคุณน้องๆทั้ง6คนมากๆที่มาร่วมโต๊ะของเราในวันนี้ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวใครที่อยากจะมาดื่มมากินสามารถจดสูตรนี้แล้วก็ไปกินได้เลยนะ
ใช่ผมขอบคุณพี่สไปมาก
ผมให้สูตรฟรี
พี่ไม่เอาดีกว่าเอาล่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นยันจบค่ะอย่าลืมนะคะวันพฤหัส2 ทุ่มตรงนะคะทาง AIS PLAY และอย่าลืมช่องทาง YouTube ของเราค่ะ Copy A Bangkok ค่ะกดแจ้งเตือนแจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อไหร่กดเข้ามาดูค่ะกับรายการโต๊ะจีน วันนี้กลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ เธอดื่มฉันว่ามันเป็นยาระบายนะ